มีเรื่องที่นักลงทุนพูดกันนะครับก็คือการเข้ามาถือหุ้นของวอร์เรน บัฟเฟตในตลาดหุ้นไทยนะครับทางอ้อมผ่านบริษัทที่ Berkshire Hathaway ของวอร์เรน บัฟเฟตนั้นถือหุ้นอยู่นะครับก็คือบริษัท Mitsubishi Corporation ซึ่งบริษัทนี้นะครับก็เป็น partner แล้วก็มีการถือหุ้นในบริษัทในประเทศไทยนะครับ บริษัทนั้นก็คือไทยยูเนียนกรุ๊ปไทยยูเนียนกรุ๊ปหรือว่า TU นะครับเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีการส่งออกอาหารทะเลแช่แข็งแล้วก็อาหารกระป๋องไปหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่เอาธุรกิจนี้นะครับไปบุกเบิกแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในหลายประเทศด้วยกัน Mitsubishi Corporation นะครับก็เป็น partner เก่าแก่ของบริษัท TU แล้วก็มีการถือหุ้นใน TU นั้นมากว่า 30 ปีนะครับแล้วก็มีการถือหุ้นอยู่ในลักษณะที่เป็นหุ้นประมาณ 5-6% แต่ว่าล่าสุดนะครับ หลังจากที่ผู้บริหาร 2 ฝ่ายนั้นได้คุยกัน ทาง Mitsubishi Corporation ก็สนใจนะครับที่จะซื้อหุ้นของ TU มากขึ้น ในลักษณะของการจะเป็น partner ทางธุรกิจนะครับก็เลยจะ ขยับสัดส่วนการถือหุ้นนั้นเพิ่มไปเป็น 20% แล้วก็ได้มีการแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับตอนแรกนั้นนักลงทุนก็กังวลนะครับว่าเรื่องการเข้ามาในลักษณะนี้จะเป็นการ take over กิจการของ Mitsubishi Corporation หรือเปล่า แต่ว่าผู้บริหารของไทยยูเนียนกรุ๊ปก็มีการชี้แจงแล้วนะครับว่าการเข้ามาถือหุ้นเพิ่มครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการ take over ธุรกิจแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นไปเพื่อเรื่องของการที่จะร่วมมือกันทางธุรกิจได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ธุรกิจของ Mitsubishi Corporation เองที่ญี่ปุ่นนั้นก็มีความหลากหลายมากๆนะครับเป็นทั้งเจ้าของร้านสะดวกซื้อลอสันนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางในการขายในประเทศญี่ปุ่นนั้นหลากหลายอย่างมากนะครับแล้วบริษัทนี้ก็มีความแข็งแรงนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็จะคงจะไม่เพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นเข้าไปถึงประมาณเกือบๆ 10% แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในลักษณะการร่วมมือกันของ TU Mitsubishi Corporation นะครับจะมีการทำให้ผลกำไรของบริษัทนั้นเติบโตยังไงบ้างนะครับแต่ว่าดีลนี้นั้นน่าสนใจจริงๆครับ